ว่าขอบคุณครับ จะเล่ารู้เรื่องไหมเนี่ย สวัสดีครับเด็กๆ
สวัสดี
สวัสดีครับ เครื่องบินกำลังจะลง วันนี้วัน อังคารนะครับ วันอังคารที่ 8 เมษายน พุทธศักราช 2557 นะครับ ครูมีนิทานชาดกเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องของคนที่ มักใหญ่ไฟสูงเนาะ อยากเป็นใหญ่เป็นโต นะครับ นะครับ นิทานชาดกคือนิทานที่เป็นภพหนึ่งชุดหนึ่ง ในยุคหนึ่งในชาติหนึ่งของพระพุทธเจ้า นะครับ ดังนั้นเนี่ย พระเจ้าเนี่ยเกิด แล้วตายเนี่ย500 ชาติลูกเกิดแล้วตายเกิดแล้วตายเกิดแล้วตายนะครับ500 ชาติอันนี้ก็เป็นภพหนึ่ง อันนี้ภพนี้พระเจ้าเกิดเป็น ราชสีห์ นะครับราชสีห์คืออะไรคือสิงโต เป็นเจ้าป่า นะครับ จิ้งจอกเนี่ย เฝ้าติดตามดู ท่านราชสีห์อยู่ตลอดเวลาเพราะว่ารู้สึกเกรงขาม และท่านราชสีห์เนี่ยดูยิ่งใหญ่ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงในป่าก็จะกลัวมาก นะครับกลัวราชสีห์มากๆเพราะว่าอะไรเพราะ สิงโตเป็นสัตว์ที่กินเนื้อใช่ไหมครับแต่ว่าราชสีห์เนี่ยไม่ได้กิน ทิ้งกินขว้างหรือกินแล้ว ล่าสัตว์เล่นๆไม่ใช่ กินเมื่อต่อเมื่อหิวสัตว์ป่า นะครับจะเป็นแบบนี้ งั้นเสือหรือสิงโตเนี่ยเวลาเขาล่าสัตว์ เวลาเขาล่าสัตว์ที่เขาเล็กกว่าเขาเนี่ยนะครับกินเนื้อเนี่ยเขาก็จะอยู่นานมาก 2-3 อาทิตย์ยังไม่ต้องกินเลยนะครับ บางทีเราไปเจอเสือนอนหลบแดดสิงโตนอนหลบแดดเฉยนั่นแสดงว่าเขาอิ่มแล้วเขาก็ไม่ได้อยากกินอะไรนะครับ งั้นถ้าสัตว์ป่าเนี่ย จะไม่อ้วนท้วน เหมือน ที่อยู่ในสวนสัตว์นะครับเพราะสวนสัตว์จะได้กินทุกวัน แต่สัตว์ป่าเนี่ยก็ บางที 2-3 อาทิตย์ก็ไปล่ากินทีใช่ไหมครับวันนี้ก็เหมือนกันท่านราชสีห์ก็ได้กินวัวมาตัวหนึ่งอิ่มน้ำสำราญแล้วก็ไปดื่มน้ำ นะครับไปดื่มน้ำ สุนัขจิ้งจอกเนี่ยเกิดมา ไม่ใช่เป็นสัตว์นักล่าแต่เป็นสัตว์ที่ขี้ขโมย สุนัขจิ้งจอกนี่ขี้ขโมยตลอดเวลา นะครับแต่วันหนึ่งมีความคิด นะครับแล้วก็มองเห็นสุนัขจิ้งจอก ท่านราชสีห์ ก็เคารพนบนอบ ก็ค่อยๆย่องมา ย่องมา แล้วก็เคารพนะ ท่านราชสีห์ก็บอกว่า ข้าแต่ท่านเจ้าป่าผู้ยิ่งใหญ่ ข้าผู้น้อย อยากขอติดตามรับใช้ท่าน เจ้าเนี่ยเหรอสิงโตคำรามขึ้นเจ้ามารับใช้ข้าไหนว่ามาสิเจ้าจะรับใช้ข้ายังไง สิงนักเจ้าก็กลัว คือว่าสายตาข้าเนี่ยไวและข้าก็ตัวเล็กปราดเปรียว ฉะนั้นข้ามองแลเห็นสัตว์แต่ไกลๆได้ถ้าข้าเห็นสัตว์ที่น่ากิน ข้าจะมาบอกท่านเจ้าป่าราชสีห์ เป็นอย่างนี้ดีไหมขอรับ ดีเหมือนกันนะ ข้าก็แก่มากแล้ว ตาหูตาก็ไม่ค่อยดีถ้าเจ้ามาไปเป็นผู้ช่วย ก็ดีนะสินะครับ ปรากฏว่าทุกๆครั้ง เวลา ท่านราชสีห์ หิวขึ้นมาปุ๊บสุนัขจิ้งจอกผู้เป็นผู้รับใช้ติดตามอยู่ตลอดเวลาก็รู้แล้วนะครับก็ขึ้นไปมองบนยอดเขาแล้วก็มอง นะครับ ก็ร้องขึ้นว่า ท่านราชสีห์ มีกวางฝูงหนึ่ง ช่างน่าอร่อยอร่อย ท่านจง ได้โปรดล่าเพื่อเป็นอาหารเสียบัดนี้โอ้โห อันนี้ไม่ต้องสบายออกมาปุ๊บก็ไปวิ่งไล่เพราะมีคนดูให้เห็นไหมครับมีสุนัขจิ้งจอกดูให้ก็ทำแบบนี้ พอผ่านกาลเวลามาเนิ่นนานสุนัขจิ้งจอกก็เริ่มรู้สึกตัวว่า ถ้าอย่างนี้เราก็เป็นคนเลือกสิ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพอสิงโตจับได้มันก็จะมีเนื้อเป็นเศษที่เหลือใช่ไหมครับสุนัขจิ้งจอกก็จะไปกินเศษที่เหลือ แต่คราวนี้สุนัขจิ้งจอกก็เลยคิดขึ้นว่า ถ้าเราอยากกินอะไร เราก็ไปบอกท่านราชสีห์ ไม่เห็นมันจะยากเลยนะครับ อันนี้ ก็มองเห็น ฝูงเนื้อทรายเนื้อทรายก็คล้ายๆกวางอะไรนะครับแต่ตัวใหญ่กว่าแล้วก็เนื้ออร่อยกว่านะครับ โอ้ยเนื้อทรายฝูงโอ้อยากกินมาก เห็นเนื้อกวางเห็นเนื้อวัวแต่ไม่เอานะครับจะเอาเนื้อทรายเพราะตัวเองอยากกินสุนัขจิ้งจอกเริ่มแล้ว อยากกินก็จึงบอกว่า เอาละ ท่านราชสีห์มีเนื้อทรายฝูงหนึ่ง ขอได้โปรดท่านจงไปล่าณบัดนี้โอ้โห สิงโตวิ่งออกไปจับ ฟันเหลือก็ไปได้กินทำอย่างนี้บ่อยๆคราวนี้สุนัขจิ้งจอกรู้แล้วว่าอยากกินอะไรใช่ไหมครับ ก็จะต้องแบบอ๋อไปบอกสิงโตว่าอยากกินอย่างนี้ ก็เลยเริ่มรู้สึกตัวเองเป็นคนสำคัญหยิ่งผยอง ก็เริ่มคิดว่า ไอเรามันก็มีขาเหมือนกันนี่ว่า ตัวเล็กเราก็ล่าสัตว์ได้เหมือนกันทำไมเราจะต้องมาคอยพึ่งใบบุญราชสีห์ พอคิดได้อย่างนั้นก็ไปบอกราชสีห์ว่าต่อไปนี้นะ ข้าจะ ล่าช้างตัวใหญ่ที่สุดในป่านี้มาให้ท่านราชสีห์กิน ท่านราชสีห์ก็หัวเราะ <laughs> เจ้าเนี่ยนะไอ้เจ้ากระจอกเขาถึงเรียกเจ้าว่าสุนัขจิ้งจอกไงล่ะเจ้าไม่มีทางทำได้หรอกสุนัขจิ้งจอกก็ยังไม่ลดละความพยายามก็เซ้าซี้ที่จะพูด นะครับ วันหนึ่งวันนั้นมาถึงแล้ว ท่านสิงโตก็รู้ว่า สุนัขจิ้งจอกเนี่ยหยิ่งผยองก็จะสอนบทเรียนที่มีค่าให้กับสุนัขจิ้งจอก นะก็จะทำงานหน้าที่สับกันนะครับ ไปเห็นช้างตัวใหญ่ที่สุดของป่าตกมันคำว่าช้างตกมันคือช้างที่ดุร้ายมากนะครับกำลังแบบ กัดมันเลยมีพละพลัง มหาศาลมาก ก็มองเห็นช้างตัวนั้น ก็ขึ้นไปบนยอดเขาแล้วก็พูดว่า ท่านสุนัขจิ้งจอกผู้ยิ่งใหญ่ มีช้างตัวหนึ่ง เจ้าจงไปจัดการล่าเป็นอาหารฉบับนี้โอ้สุนัขจิ้งจอกเนี่ยมันทำ วันนี้ของข้ามาถึงแล้ว ขี้โม้ด้วยครับข้าจะล่าช้างตัวนี้มาให้เจ้ากิน ไม่เรียกท่านแล้ว มาให้เจ้ากิน เจ้าสิงโตนั่นไม่เรียกราชสีห์ด้วยนะครับ ปุ๊บ เฮ้ย ตัวมันใหญ่เหมือนกันนี่หว่าเฮ้ยกลัวอะไร เรามันสุนัขจิ้งจอกนี่หว่า เราเป็นเจ้าป่าแห่งนี้ก็พยายามกัดใช่ไหมครับ ไปที่คอแต่พลาดท่าหล่นตุ๊บเพราะว่าช้างตัวใหญ่สูงมากตกมาปุ๊บช้างกำลังกัดมันนะครับ ตีนช้างเท้าช้างใหญ่ขนาดนี้ใหญ่กว่าหัวของสุนัขจิ้งจอกพอตกมาปุ๊บกระทืบเลยปุ๊บ ซี่โครงหักกระทืบอีกทีหัวแบะแตกละเอียดเลย เจ้าสิงโตมายืนอยู่ข้างๆเห็นไหมล่ะ เจ้าสุนัขจิ้งจอกเอ้ยเจ้าเนี่ยมันช่างน่าเวทนาจริงๆความหยิ่งยโสของเจ้าความมักใหญ่ใฝ่สูงของเจ้า ก็ต้องจบลงด้วยความตาย แบบนี้ นี่เอง จบแล้วนะครับนิทานเรื่องนี้สอนว่าอะไรครับ สอนว่าให้รู้จักประมาณตนไงลูก คือเรามีความสามารถเท่านี้ เราก็ทำเท่านี้ อย่ามักใหญ่ไฟสูงเห็นไหมแล้วเรายังสมมุติว่าเด็กๆยังตัวเล็กอยู่ ไปกับคุณพ่อคุณแม่ทุกวันเห็นคุณพ่อคุณแม่ขับรถเป็นไงครับโอ้อยากขับบ้าง แล้วขับได้ไหมไม่ได้หรอก ตีนก็ไม่ถึงตามองถนนไม่ถึงอยากขับปุ๊บวันไหนคุณพ่อโมโหมากอ่ะอวดดีขับเลยฉันไม่นั่งกับเธอนะ ขับไปโดนรถ10 ล้อเปรียบเสมือนช้างตกมันทับบี้แบนตายเลยเห็นไหม เราต้องรู้จักประเมินตัวเองลูกกำลังตัวเองจำไว้นะครับ
ทำงาน
อย่าอวดดีอวดเก่ง อย่าจองหองนะครับอ่ะครูแหลมเล่านิทานจบแล้วครับ
ขอบคุณครับ
สนุกไหม